ทีมลำดับถัดไปเลยนะคะ น้องๆมาจากโรงเรียนระยองวิทยาคมนะคะ กับทีม SKYLINE ด้วยโครงการสายน้ำวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเขาด้วยค่ะ เขี่ยกันไปเขี่ยกันมา
สวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะคะ แล้วก็คณะครูอาจารย์ พี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากทีม SKYLINE วันนี้เรามานำเสนอโครงการที่ชื่อว่าสายน้ำวันนี้ค่ะ พี่เฟิร์นรู้ไหมคะว่าโครงการสายน้ำวันนี้เนี่ยเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับอะไรคะ
โครงการสายน้ำวันนี้นะคะ เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเราได้แรงบันดาลใจจากโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการที่ชื่อว่า โครงการบำบัดน้ำเสียบึงมักกะสันค่ะ พี่เฟิร์นเคยได้ยินไหมล่ะคะ
เคยได้ยินนะคะ แล้วมันเป็นยังไงล่ะคะ
โครงการบำบัดน้ำเสียบึงมักกะสันเนี่ยจะเป็นโครงการที่ใช้ผักตบชวาในการเป็นตัวบำบัด แต่ว่าพี่เฟิร์นเนี่ยเคยรู้ถึงประโยชน์ของมันบ้างหรือเปล่าคะ
เคยแต่ได้ยินว่ามันเป็นผักที่คนส่วนใหญ่ มองว่ามันไร้ประโยชน์ไร้ค่า และก็ดูเหมือนจะเป็นมลพิษด้วยนะคะ
บางคนเขาอาจจะคิดอย่างนั้นค่ะ แต่สำหรับโครงงานของเราเรากลับคิดตรงข้ามกับเขานะคะ เพราะว่าผักตบชวาเนี่ยสามารถ กรองสารเคมีในน้ำกักเก็บขยะได้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
จริงเหรอคะ
ค่ะพี่เฟิร์น ในโครงการพระราชดำริเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงพระราชทานไว้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า และวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ แต่พี่เฟิร์นคะเป้อยากรู้ว่า พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยคืออะไรคะพี่เฟิร์นรู้ไหมคะ
อ๋อพี่จำได้ค่ะ พระราชดำรัสตอนหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีอยู่ว่า บึงมักกะสันเป็นโครงการแบบคนจน โดยใช้หลักการผักตบชวาที่คนเรามีอยู่ในส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ใช้กรองสารเคมีภายในน้ำ เป็นเครื่องกรองน้ำธรรมชาติที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ การเจริญเติบโตของพืชนะคะ แล้วก็พระองค์ยังพระราชทานพระราชาธิบายด้วยนะ เกี่ยวกับผักตบชวาโดยเฉพาะอีกด้วยนะคะ ว่าผักตบชวาเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เป็นทั้งปุ๋ยหมัก เป็นทั้ง ก๊าซชีวภาพ แล้วก็เป็นอาหารของสัตว์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ในอนาคตนะคะอาจจะเป็นอาหารของคนได้ด้วยนะคะ เพราะว่าในผักตบชวาเนี่ยมีโปรตีนอยู่มากทีเดียวค่ะ
พี่เฟิร์นคะเป้ว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าเป้อยากรู้การดำเนินงานของโครงการนี้ค่ะ
ถ้าน้องแป้อยากรู้นะคะว่าโครงการของเราดำเนินการยังไงเนี่ยไปชมวิดีทัศน์พร้อมๆกับทุกคนเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ปัญหาน้ำเสียเป็นปัญหาที่เรากำลังประสบพบเจออยู่ในปัจจุบัน และในพื้นที่จังหวัดระยองของเราเองก็ยังมีปัญหานี้อยู่หลายจุด เราได้แรงบันดาลใจมาจากโครงการบำบัดน้ำเสียบึงมักกะสัน ซึ่งโครงการนี้เราเห็นว่าเป็นโครงการที่เราสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดได้ในจังหวัดของเรา หลังจากที่เราตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าเราจะเริ่มดำเนินโครงการอะไร เราก็เริ่มประชุมนะคะเพื่อจัดหาสมาชิกเพื่อมาดำเนินโครงการโครงการนี้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถหาได้ง่ายภายในท้องถิ่นของเราค่ะ วิธีการดำเนินโครงการของเรานะคะเราจะนำไม้ไผ่มาทำเป็นกระชังขนาดกว้าง หกคูณสาม เมตร ผูกกับขวดพลาสติกใสเหลือใช้แล้วนำไปลอยในคลองค่ะ หลังจากที่เราทำกระชังเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำกระชังไปลอยไว้ในคลองค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไม้ไผ่ยาวประมาณ สองถึงสาม เมตรมาปักไว้ภายในหัวมุมทั้งสี่ด้านของกระชังเพื่อป้องกันไม่ให้กระชังลอยไปตามกระแสน้ำและตามการขึ้นลงของน้ำค่ะ ส่วนขวดและไม้ไผ่ที่เหลือเราก็นำมาทำเป็นทุ่นลอยดักขยะค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำผักตบชวามาใส่ไว้ในกระชังและสังเกตการเจริญเติบโตของมันและการเปลี่ยนแปลงของสีน้ำในลำคลองค่ะ และจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่า ผักตบชวามีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและสีของน้ำเริ่มใสขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่านี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ง่ายและทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับชุมชนของตนเองได้ค่ะ
เห็นไหมคะน้องเป้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ง่ายที่ทุกที่ทุกชุมชนเนี่ยสามารถทำได้ค่ะ
เห็นด้วยเลยค่ะพี่เฟิร์นเพราะว่าวัสดุที่เราใช้ก็เป็นวัสดุที่อยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้วจริงไหมล่ะคะ
จริงค่ะแต่น้องเป้คะหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่เราขาดไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าเราขาดหน่วยงานนี้ไปเนี่ยโครงการของเราก็ไม่สามารถสำเร็จได้เลยนะคะรู้ไหมว่าหน่วยงานไหน
ไม่ทราบค่ะพี่เฟิร์นทราบไหมล่ะคะ
เราต้องขอบคุณเทศบาลนครระยองเป็นอย่างสูงมากเลยนะคะที่เขาเนี่ย อำนวยสถานที่ในการให้เราดำเนินโครงการ
ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะถ้าเกิดไม่มีสถานที่แห่งนี้ก็คงจะไม่ทำให้เรามีโครงการโครงการนี้ขึ้นมาค่ะขอบคุณค่ะ